ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 จะนิรโทษกรรมให้กับความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสส ตามกฎหมายสว
อืม
ตามกฎหมายกกต.พุ่งตรงนะตอนมาถึงตรงเนี้ย
อันนี้คือคดีอะไรคะ
ผมงงมากเลยว่าคือคดีคุณถามว่าคดีอะไรคะผมสงสัยว่ามันคดีอะไรวะ
อืม อืม
<laughs> คือ กฎหมาย3ฉบับนี้ก็คือกฎหมายการควบคุมการเลือกตั้งให้โปร่งใส
อืม อืม
ความผิดส่วนใหญ่ของมันก็คือคดีโกงเลือกตั้ง
อืม
ทุจริตซื้อเสียงขายเสียงคนทำผิดในคูหาในพื้นที่เลือกตั้งอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็เป็นนิรโทษทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าแบบมองโลกในแง่ดีเลยก็คือเขาอาจจะโดนคดีขัดขวางการเลือกตั้งปี 57ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาควรจะเขียนมาตราเดียวมาตราที่เขาโดนนะเขียนไป
อืม อืม
ผมโอเคนะ
ค่ะ
อภัยได้อภัยได้จบแล้วก็ผ่านไปละก็พอได้
อืม
แต่ว่าถ้าเห็นแบบเนี้ยคดีทุจริตเลือกตั้ง ตั้งแต่ปี50ถึงรัฐบาล57เนี่ย
อืม
ผมก็ไม่รู้มีกี่คดีแล้วใครโดนบ้างแต่ว่าได้นิรโทษหมดเลย อันนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการ
อืม
สร้างสังคมสันติสุขปองดองก้าวข้ามความขัดแย้งไม่เกี่ยวละอันนี้คุณนิรโทษนักการเมืองละ
อืม